โอ้เฮาโอศรัทธาเฮาโอ มามื้อนี้เอาบุญบั้งไฟ จุดขึ้นไปจะฝนถึงฟ้า อีสานแรงสิให้อยู่จังใด น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว ตกลงมาละฝนตกลงมา ตกลงมาละฝนตกลงมา
สวดให้กับหมู่ เก้านะครับผม เกินนำด้วย โอ้โหอย่างเดียวนะครับเนาะคลาสสิกเลยทีเดียว
อ้าวหมู่เก้าอยู่ไหนหมู่เก้า
จะอยู่เฉยๆทำไมนะครับลุกขึ้นมาสิครับลุกขึ้นมาเลย ฮึบฮึบ
ม่วนไปนับกันค่ะม่วนไปนับกัน
ฮึบ ฮึบ ผู้ใดบ่ป้อนบ่ให้ถึงเลขเด้อผู้ใดป้อนให้ถึงเลขเด้อ
หมู่เก้าหมู่เก้าค่ะ เอายิ้ม
ขบวนแฟนซีนะครับข้างหลังนะครับก็จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตหาอยู่หากินนะครับนะ ขอฝ่าขอฝนมาแล้วนะครับเมื่อแรกไหนคนส่งป่าส่งฝนมาแล้ว มนุษย์โลกก็อุดมสมบูรณ์นะครับ
เป็นชุมชนของคนอีสานของเราค่ะ
มีเข่ามีน้ำนะครับมีกระติบบักใหญ่ๆมีสวิงมีของ นะครับโซออกไข่มดแดงน้ำนะครับ
ไข่มดแดงกับจิเต็มตะกร้าแล้วค่ะ
ส่วนพี่น้องนะครับที่มาจากกรุงเทพนะครับหรือว่าภูมิภาคอื่นนะครับ ถ้าท่านใด เห็นนะครับว่า อาจจะเห็นสัญลักษณ์ใดสัญลักษณ์หนึ่งในงานบุญบั้งไฟของเราเนี่ยนะครับ อาจจะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่บางขนาดก็ได้ลากเอา บางขนาดก็หาบเอานะครับบางขนาดก็คอนเอา นะครับลักษณะเหมือนอวัยวะเพศชายนะครับ ซึ่งความเชื่อนะครับ น่าจะมาจาก การบูชาศิวลึงนะครับตัวเตรียมตัวเตรียมตัวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เอาละครับตอนนี้คณะ
เอาละค่ะบุกขี้เหล็กก็มาค่ะเบิดหมู่บ้านเหรอวะค่ะเนี่ยเบิดหมู่บ้านค่ะ
จากบุกขี้เหล็กนะครับ ตอนนี้ลุกไม่ติดนะนั่งไม่ติดนะครับนี่ต้องลุกขึ้นมาทั้งชุดเด็กชุดแดง
เอายาวไปนับกันเลยค่ะ
ผู้ใดมาเอาบุญยังโศกโศกเศร้าเศร้าเหงาเหงาอยู่
เอาบุญไปนับกันค่ะมือนี้
แสดงว่าบ่ท่านได้บุญเด้ครับนี่ลุกขึ้นมาเด้อ
คือสิเบิดบ้านละล่ะบุกขี้เหล็กนี่
เขาเรียกว่าบุญนะครับเป็นชื่อของความสุขนะครับใครมาเอาบุญยังไม่ทันได้มีความสุขนะครับ ลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมา มาฟ้อนมาย้อนไปน้ำกัน เฮ้เฮ้เฮ้ การประกวดประชันขันแข่งนะครับ ผู้แพ้ผู้ชนะ นะครับเป็นเรื่องปกติของประกวดประชันขันแข่งครับก่อน
ยิ้มแน่ค่ะยิ้มแน่
นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับสำคัญอยู่ที่การมีส่วนร่วม
นางรำเฮา ค่ะ
และการเขาเรียกว่าให้ความร่วมมือทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้นำพี่น้องประชาชน
ท้องที่ท้องถิ่นของเราค่ะ
ใช่ครับ เป็นภาพที่สวยงามอลังการนะครับ
ค่ะ เอายิ้มเขาไว้ยิ้มเขาไว้
ปุ๊ปุ๊ปุ๊
มาด้วยโบสีแสดนะคะ
อันนี้สองหมู่ใช่ไหมครับ
สองหมู่รวมกันค่ะ
สองหมู่
สองกำนันก็หนึ่งกำนันนะ
สามหมู่ สามหมู่ครับสามหมู่สามหมู่ทั้งสามหมู่
ผู้ใหญ่ค่ะ สอง ส่งสองหมู่ สองหรือสามไม่รู้แต่เขียนมา11และก็17
สามหมู่นะครับสามหมู่บุกที่เหล็กเลยครับ
สามหมู่ตกไปเป็นหมู่หกพร้อมนะคะ
ครับผม ฮับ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 
อ้าว ยิ้มเขาไว้ยิ้มเขาไว้
รอยยิ้มนะครับจะมีผลต่อการให้คะแนนนะครับผม บ่เป็นว่ายิ้มมันอาบุญไปนะบนท่านได้บุญเนี่ย ยิ้มไปด้วยมีความสุขไปด้วย
มืออยู่ไหนมืออยู่ไหน
เสียงอยู่ใสเสียง
น้องตาโฮมอยู่ไหนน้องตาโฮม
หนองตะเหิมยิ้มไว้หนองตะเหิมยิ้มไว้กาดยะตกกาดยะตก
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยน้องตาเฮือม
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ฟ้อนเป็นหมู่นางรำแน่ นางรำฟ้อนมาแต่อยู่โรงเรียนจตุราเราเนี่ย
ทีมที่สองเตรียมไว้เลยนะคะสี่เหลี่ยมเจริญนะคะเอ้ยทีมที่สอง สี่เหลี่ยมเจริญหมู่10นะคะ
ครับ
เตรียมและก็ขอซาวพร้อมเลยนะคะ